สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจนะคะพอดแคสต์ที่จะเป็นเหมือนเพื่อนคุย ช่วยเคลียร์ทุกปมในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน งาน ความรักหรือว่าการค้นหาตัวเองค่ะ
ครับผม ผ่านมุมมองจิตวิทยาง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง วันนี้อยู่กับผมมาวินครับ
และมีนาค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เรื่องของเทคนิคผ่อนคลายความเครียดง่าย ๆทำได้ทุกที่ค่ะ
ใช่ครับ หรือที่วงการนักจิตวิทยาเขาเรียกกันว่าความเครียดหรือ stress นั่นเองครับผม
ความเครียดเนี่ยจริง ๆ มันคือการตอบสนองตามธรรมชาตินะคะ ของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจต่อสถานการณ์ที่มันแบบต้องการการปรับตัว
อ๋อ คือมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่า
แต่ถ้ามันมากไปเนี่ยสิคะ อาจจะมีอาการได้ทั้งทางกายอย่างปวดหัวปวดกล้ามเนื้อหรือว่านอนไม่หลับ
ครับหรือทางใจก็อย่างเช่นวิตกกังวลหงุดหงิดง่ายไม่มีสมาธิอะไรแบบนี้ครับ ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยถึงเทคนิคผ่อนคลายง่าย ๆ ที่เราทำได้ทุกที่เลย แล้วก็สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอสถานการณ์เครียดๆกันค่ะ
ดีเลยครับ
พอรู้สึกเครียดปุ๊บนะคะ เรามาลองใช้สิ่งที่เรียกว่าชุดเครื่องมือสงบใจฉุกเฉินกันค่ะ
ชุดเครื่องมือสงบใจฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยให้ใจเราสงบลงได้เร็ว กลับมามีสติได้ทันทีแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ เหมือนการเป็นรีบูตระบบประสาทเราเลยนะครับ
ใช่ใช่
ช่วยเปลี่ยนจากโหมดตื่นตัวแบบสู้หรือหนี
อ่าฮะ
ให้ไปสู่โหมดผ่อนคลายมากขึ้น
ลองดูสัก2-3วิธีนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มจากอะไรดีคะ
อันแรกเลยง่ายที่สุดพลังลมหายใจครับ
ลมหายใจนี่เอง
ครับ ลองหายใจเข้าช้าๆ ทางจมูกนะครับ นับ 1-4
1 2 3 4ค่ะ
กลั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ช้าๆ เลยครับ นับ 1-6
อ๋อ ออกยาวกว่าเข้าเนาะ
ใช่ครับ ทำซ้ำสัก 5-10 ครั้ง ช่วยให้สมองปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลย
อืมอืมดีจังค่ะ
หรือจะลองอีกเทคนิคก็ได้ครับ เรียกว่า box breathing
Box breathing กล่องหายใจเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือหายใจเข้า 4 วินาที
ค่ะ
กลั้นหายใจ 4 วินาที
อืม
หายใจออก 4 วินาที แล้วก็กลั้นไว้อีก 4 วินาที
อ๋อ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากันหมดเลย
ใช่ครับ ทำเป็นรอบๆไป ช่วยให้ระบบประสาทมันสมดุลขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะในชุดเครื่องมือนี้
อีกอันคือช่วงเวลาแห่งสติ หรือ mindful moments ครับ
ฝึกสติ
ครับ ดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองใช้เทคนิค 5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 ยังไงคะ
คือหาสิ่งที่เรามองเห็น 5 อย่างครับ อะไรก็ได้รอบตัว
ค่ะ 5 อย่าง
สิ่งที่เรารู้สึกสัมผัสได้ 4 อย่าง เช่นเสื้อผ้าที่ใส่ เก้าอี้ที่นั่ง
สัมผัส 4 อย่าง
สิ่งที่ได้ยิน 3 อย่างครับ เสียงแอร์ เสียงคนคุย เสียงข้างนอก
ค่ะ 3 อย่าง
สิ่งที่ได้กลิ่น 2 อย่าง
กลิ่น 2 อย่าง
แล้วก็สิ่งที่ได้ลิ้มรส 1 อย่าง อาจจะเป็นรสชาติในปากเราตอนนี้
อ๋อ ค่ะค่ะครบเลย 5 4 3 2 1
ครับ เทคนิคนี้มันช่วยดึงความสนใจเราออกจากความกังวล ความคิดฟุ้งซ่านได้ดีเลยครับ
เหมือนใช้ประสาทสัมผัสมาช่วยดึงเรากลับมาเนาะคะ นอกจากนี้ล่ะคะ
ก็มีการเคลื่อนไหวเบาๆครับ
เคลื่อนไหว
ใช่ครับ ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายง่าย ๆ เลย บริเวณคอไหล่ หรือแค่เดินเล่นสั้นๆ ก็ช่วยได้
อ๋อ แค่นี้เองเหรอคะ
ครับ มันช่วยคลายความตึงเครียดทางกายได้ดีมาก แล้วก็ยังปล่อยสารเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมาด้วย
ดีจังเลยค่ะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบง่ายๆ เร็ว
ก็มีครับ เช่น การฟังเพลงที่ชอบ เปิดเพลงโปรดฟังเลย
ๆอ่าฮะ
หรือใช้กลิ่นหอมๆ อย่างลาเวนเดอร์ช่วยให้ผ่อนคลาย
อืม อืม กลิ่นบำบัด
หรือแม้แต่การหัวเราะครับ หาอะไรตลกๆดู หัวเราะออกมาดัง ๆ เลยก็ได้
จริงค่ะ หัวเราะนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ เนาะ
ครับผม
ขอแทรกนิดนึงนะคะ
อ่าครับผม
ถ้าใครกำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบคอนเทนต์ของวัยรุ่นเคลียร์ใจจังเลย อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แค่กดไลค์ กดติดตามก็ช่วยฮีลใจพวกเราได้แบบสุดๆ แล้วค่ะ
ใช่เลยครับ จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปนานๆ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ กลับมาต่อกันเรื่องความเครียดนะคะ
ครับ ทีนี้นอกจากเทคนิคเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย การเข้าใจที่มาของความเครียดก็สำคัญนะครับ
อืม จริงค่ะ
มันอาจจะมาจากเรื่องงาน เรื่องเรียน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพ
ใช่เลยค่ะ
การรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก จะได้เลือกวิธีรับมือถูก
อย่างเรื่องงานหรือเรื่องเรียนที่กดดันมากๆนะคะ ลองจัดลำดับความสำคัญดู สื่อสารปัญหาหรือว่าหาเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ชอบดูบ้างนะคะ
ครับผม ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ ถ้ามีปัญหาเนี่ย การสื่อสารกันอย่างเปิดอก ตั้งใจฟังอีกฝ่ายจริง ๆ แล้วก็การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนก็ช่วยได้มากครับ
อืมอันนี้สำคัญมากค่ะ การสื่อสาร
ครับ แล้วก็มีเทคนิคหนึ่งน่าสนใจมากครับ คือ HELP
HALT เหรอคะ
ใช่ครับ เป็นตัวย่อให้เราลองถามตัวเองก่อนที่จะตอบโต้เวลาที่รู้สึกเครียดๆนะครับ ว่า H hungry หิวหรือเปล่า
อ๋อ หิวไหม
A angry โกรธอยู่ไหม Tired เหนื่อยหรือเปล่า
อ๋อ หิว โกรธ เหงา เหนื่อย
ครับ การหยุดถามตัวเองแบบนี้มันช่วยให้เราตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์นำไปก่อน
เป็นเทคนิคที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ HALT เนาะนอกจากรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้ว การดูแลตัวเองระยะยาวก็น่าจะสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย ทั้งเรื่องการนอนให้พอ กินอาหารดีๆ มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
หาเวลาส่วนตัวให้ตัวเองบ้าง แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยครับ
เหมือนเป็นกรอบป้องกันให้เราแข็งแรงขึ้นจากข้างในเนาะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าลองหลายวิธีแล้วยังรู้สึกว่าความเครียดมันหนักหนาจัดการไม่ไหวจริง ๆ เนี่ย เมื่อไหร่ที่เราควรจะคิดถึงการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญครับ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ ให้ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้นะคะ เช่น อาการเครียดทางกายหรือทางใจ มันรุนแรงจนกระทบชีวิตประจำวันของเรามากๆ
ครับผม
หรือว่ามีปัญหาเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆ แก้ไม่ตกสักที
หรือเริ่มใช้พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพมารับมือ อย่างเช่น ดื่มหนักขึ้น สูบบุหรี่ หรือแม้แต่รู้สึกแบบท่วมท้นจัดการอะไรไม่ได้เลยตลอดเวลา
ครับผม ถ้ามีสัญญาณเหล่านี้ การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอนะคะ แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างเข้มแข็งมากๆเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การขอความช่วยเหลือเป็นการดูแลตัวเองอย่างมีความรับผิดชอบและชาญฉลาดจริง
ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้สึกว่าใจโล่งขึ้นบ้างแล้วนะคะ ความเครียดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแหละค่ะ แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองกับมันยังไง
ๆ ครับ ก็หวังว่าเทคนิคที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังต้องการคนเคลียร์ใจเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ ตอนหน้าเราจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรต่อ
บอกเลยว่าเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีคำถามอะไร คอมเมนต์บอกพวกเรามาใต้คลิปได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
จริงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ